ดูนี่สิครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ความร้อน สองพันเก้าร้อย องศานะครับ <laughs> ร้อนแบบสะใจกันเลยทีเดียว โอเค ทะยานขึ้นไป ขึ้นไปเลย อ๋อ ก็อย่างว่าอะไรพัง はい、皆さんこんにちは。私はサンデーソリアさんครับผมกลับสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวม Oxygen ใน part ที่ ยี่สิบสี่ ดาว Oceania นะครับ ก็หลังจากครั้งก่อนนะครับ เราก็เริ่มทำการสำรวจอวกาศที่เริ่มจะไกลขึ้นไปแล้ว ก็คือจะเป็นระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้เราจะเริ่มไปให้ไกลกว่าเดิม ก็คือจะเป็นระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนเรื่องของตัวจรวดกันด้วยนะครับ จากเดิมที่ใช้เป็นตัวจรวดที่แบบว่าเป็นไอพ่นจรวดไอน้ำเนี่ยเราต้องทำการเปลี่ยนเป็นเจ้าสิ่งนี้นั่นก็คือไอพ่นจรวดปิโตรเลียม ซึ่งเราก็ทำการเปลี่ยนกันเลยก็แล้วกันเนอะก็ทำการรื้อถอนอันเก่าเนี่ยออกไปก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขอใช้ฐานเดิมกันแล้วกันนะ แล้วก็ตอนหลังมานะครับ ได้เกิดเจอเหตุการณ์ที่อุกกาบาตตกลงมาอีกแล้ว <laughs> ซึ่งครั้งนี้นะครับอุกกาบาตอ่ะมันไม่ได้มีการ spawn มาที่บริเวณชั้นบนสุดนะ แต่ว่ามัน spawn มาตรงบริเวณด้านข้างครับ เราจะเห็นว่ามันมีเรื่อง damage เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไล่แบบเป็นแนวเฉียงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งก็เออเงิบดี <laughs> นี่คงเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นว่าอุกกาบาตเนี่ยมันไม่ได้ spawn จากด้านบนนะ spawn มาจากด้านข้างกันเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยตลอดทั้งแนวนะครับ เดี๋ยวเราต้องมีการวางตัวพื้นหลบภัยป้องกันด้วย แต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อนกันละกัน เพราะว่าเหล็กกล้าเออไม่พอ <laughs> คือตอนนี้เหล็กกล้าค่อนข้างจะน้อยนะครับ เรามีเหล็กกล้าเท่าไหร่อ่ะ ตอนเนี้ยเหลือเหล็กกล้าแค่ประมาณสัก สองพัน กว่ากิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็อาจจะไม่พอก็ได้เนอะอ่ะทีนี้เมื่อทำการรื้อถอนเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นตัวเชื้อเพลิงต่อไปจะเป็นไอพ่นจรวดปิโตรเลียม อ่ะก็ทำการสั่งสร้างไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเจ้าสิ่งนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวจรวดไอพ่นที่แบบว่าเป็นพลังงานไอน้ำนะ เดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึง อ่ะเจ้าตัวไอพ่นจรวดไอน้ำอันนี้นะครับ มันจะเป็นตัวอ่าตัวเชื้อเพลิงหลักที่มันจะมีการเก็บในเรื่องของเชื้อเพลิงเนี่ยเขาเอาไว้ในตัวมันได้ แต่ว่าถ้าหากเริ่มเป็นไอพ่นจรวดปิโตรเลียมเนี่ยเราจะเป็นต้องมีการวางถังเชื้อเพลิงที่แยกออกจากกันนั่นเองนะครับ มันจะเป็นตัวถังเชื้อเพลิงเหลว แล้วก็ถังออกซิไดซ์ของแข็งนั่นเองนะครับ ก็คือมีการใช้งานตัวเชื้อเพลิงเนี่ยถึงสองอย่างกันเลยนะ ซึ่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการใส่ตัวถังเชื้อเพลิงเนี่ยไปสองอัน แล้วก็ตัวถังออกซิไดซ์เนี่ยอีกหนึ่งอันก็แล้วกันนะครับ ซึ่งการวางเนี่ยเราจะวางตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าในครั้งนี้ผมจะขอวางตั้งแต่ อันอ่าชั้นตรงนี้ขึ้นไปกันแล้วกันนะครับ คือเนื่องจากว่าไม่อยากจะทำการรื้อถอนเรื่องของตัวยานวิจัยเนี่ยเราก็ทำการแบบทุบแล้วก็สร้างใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางจากด้านบนกันแล้วกันเนอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวทำการสั่งรื้อถอนก่อนนะครับรื้อถอนตัว thruster เชื้อเพลิงของแข็งเนี่ยทิ้งไป เอออีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวขอรื้อถอนนี้ก่อนก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเซนเซอร์นะครับ เพื่อเดี๋ยวจะไม่ให้เจอเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยต้องมีการรื้อถอนเรื่องเกี่ยวกับตัวจรวดของเราทิ้งไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าตัว อาร์ Space Scanner เนี่ยมันจะไปสแกนเรื่องของตัวพายุดาวตกซะเปล่าๆนะครับ โอเคทำการรื้อถอนเรียบร้อย จากนั้นก็ทำการรื้อถอนตัวหอบังคับการกันได้เลยนะครับทำการสั่งรื้อถอนไป สั่งรื้อถอน สั่งรื้อถอนอ่ะแล้วก็ระหว่างเราทำการรื้อถอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของตัวข้อเด็กของเราที่เราทำกันในครั้งก่อนหน่อยนะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมจะทำการวางสิ่งสิ่งหนึ่งเพิ่มเติมนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวท่อน้ำนั่นเอง เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนที่มันจะมีความร้อนที่แบบว่าถ่ายเทกันไม่ค่อยอ่าดีสักเท่าไหร่ ก็เลยขอใช้เป็นเรื่องของท่อน้ำแผ่ความร้อนเนี่ยเพื่อทำการนำความร้อนนะครับ จากตรงตัวเครื่องที่เรามีการผลิตเรื่องของความร้อนทำการผ่านตรงบริเวณด้านซ้ายตรงนี้เพื่อที่จะทำการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยให้มันร้อนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ โดยการวางท่อเอ่มยังไงดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั้นก็วางแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นท่อน้ำปกตินะ แล้วก็ตรงนี้จะต้องมีการวางเรื่องของตัวสะพานเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งขั้นด้วยเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยมันสามารถวนกันเป็นทอดๆได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ที่เหลือแค่ทำการวางท่อน้ำเนี่ยให้มันเชื่อมถึงกันแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็แค่ทำการเชื่อมต่อตัวท่อน้ำที่เราจะนำเรื่องของตัวน้ำเนี่ยมาวนเอาไว้ ซึ่งในกรณีนี้ก็ขอใช้เป็นน้ำเน่ากันแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะเอามาจากไหนล่ะเออลืมคิด <laughs> เราจะเอาท่อน้ำเน่ามาจากไหนเนาะเออจริงๆตรงนี้เรามีเราเคยมีการเก็บตัวน้ำเน่าเอาไว้นะครับ นี่ตรงนี้ยังมีเรื่องของตัวน้ำเน่าอยู่นะงั้นก็ขอยืมน้ำเน่าตรงนี้มาใช้งานหน่อยกันละกันนะครับงั้นก็ต่อจากตรงเนี้ยอ่าขึ้นมาก็แล้วกัน แล้วก็มาทางซ้ายยาวๆ แล้วก็ให้มันเชื่อมมาถึงตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันสามารถนำน้ำเน่าเนี่ยเข้ามาวนตรงนี้ได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะขอวางสิ่งหนึ่งเพิ่มเติมด้วยก็คือจะเป็นตัวแผ่นคุมอุณหภูมินะครับ ที่จะมีความสามารถในการโอนถ่ายเรื่องของความร้อนเนี่ยได้ดีขึ้นขนาดไหนก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราเอามาทำการก่อสร้างนะ ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็ขอใช้ของแพงแพงไปเลยก็แล้วกันนะนั่นก็คือใช้เป็นเพชรไปเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเพชรเนี่ยมันจะมีการนำความร้อนที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะฉะนั้นก็ขอวางเอาไว้เอ่อตรงไหนดี อืมหนึ่งสอง สามสี่อ่ะว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำการวางเหมือนกันนะ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ วางวางแบบฟันปลาแบบนี้จะได้สามารถช่วยกันโอนถ่ายอุณหภูมิเนี่ยได้กระจายกันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ถัดมาก็คือรอ รอจนกว่าตรงนี้ทำการก่อสร้างเสร็จนะครับ แล้วเราก็ทำการนำน้ำเน่าเนี่ยมาวนลูปตรงนี้ได้เพื่อให้มันสามารถโอนถ่ายอุณหภูมิที่แบบว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะร้อนแต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ร้อนมากก็เลยให้มันสามารถวนกันได้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้กลับไปดูที่จรวดของเราหน่อยดูซิจรวดของเราตอนนี้ก็อาจทำการรื้อถอนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะต้องมีการวางเรื่องกับตัวเชื้อเพลิงนะ ก็คือจะเป็น ตัวถังเอาอะไรก่อนดีเอาเป็นถังออกซิไดซ์ของแข็งก่อนก็แล้วกันนะครับก็ทำการวางไปแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นถังเชื้อเพลิงอันที่หนึ่งอันที่สองแล้วก็ตามด้วยหอบังคับการนะครับอ่าทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มีน้ำเน่าเนี่ยทำการวนตรงเนี้ยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สั่งรื้อถอนทิ้งไปได้เลยนะครับก็คือจะเป็นโซนที่มีการต่อน้ำเน่าเข้ามานะเอาตรงนี้ก็ขอบคุณมากที่ขอยืมในเรื่องของตัวน้ำเน่านะครับอาทีนี้เรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการเปิดเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้อ่ะเพื่อให้ตรงนี้นะครับมีการสั่งให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถผลิตในเรื่องของตัวความร้อนได้แล้วก็ทีนี้เรื่องของความร้อนก็จะได้สามารถโอนถ่ายระหว่างสองห้องเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคทีนี้เรื่องถัดมาก็คือมีการแจ้งเตือนว่าการวิจัยเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบรรทุกของแข็งนะก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับนี่มันจะเป็นการบรรทุกของแข็งที่มันจะเหมือนกับเป็นอ่าคอนเทนเนอร์แบบเป็น cargo ที่เราจะสามารถนำเรื่องของตัวของแข็งเนี่ยกลับมาจากอวกาศได้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เรายังทำการสร้างจรวดไม่เสร็จเลย <laughs> อ่าตรงนี้กำลังทำการรื้อถอนบันไดข้างบนอยู่นะครับเพื่อที่จะเปิดให้ช่องว่างเนี่ยสามารถวางในเรื่องของตัวจรวดได้แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งตัวถังออกซิไดซ์ของแข็งที่มันจะเป็นการใส่ในเรื่องของตัวแร่ออกซิไดซ์นะครับคือจากนี้ไปเนี่ยก็ยังมีการใช้เรื่องของตัวแร่ออกซิไดซ์อยู่นะแล้วก็อันบนนี้มันจะเป็นเรื่องของตัวถังเชื้อเพลิงที่เราจะต้องทำการใส่เรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันปิโตรเลียมเข้าไปนะครับหรือก็คือเป็นน้ำมันที่ตอนเนี้ยเราใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าเป็นหลักนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องมีการยืมมาใช้แบบเป็นเชื้อเพลิงเรื่องของตัวจรวดด้วยงั้นแสดงว่าจากนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานน้ำมันที่ให้น้อยลงกว่านี้หน่อยนะครับดูสิน้ำมันเริ่มจะหมดบ่อแล้ว <laughs> เริ่มจะเกิดปัญหาแล้วนะครับน้ำมันมันกำลังจะหมดบ่อนะคือตอนเนี้ยผมกำลังเร่งเปิดในเรื่องของตัวบ่อน้ำมันอีกอันนึงอยู่นะตอนนี้ก็กำลังทำการก่อสร้างกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ความจริงบ่อตรงกลางนี้ล่ะเอ่อบ่อตรงกลางนี้ความจริงเราก็จะเปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเปิดเนี่ยจะเป็นต้องมีการย้ายตำแหน่งของตัวเครื่องที่เป็นการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยนะอืมทำการย้ายที่เหรอถ้าหากว่าจะย้ายที่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อนอ่ะตอนนี้มีของมาเพิ่มขอคนวิจัยหน่อยมีไหมเอ้ยนี่ไงการวิจัยบวกเก้านะครับแต่ข้อเสียคือเป็นเรื่องของการจักรกลลดลงใช่ไหมแต่ก็ยังมีข้อดีแบบว่าต้านทานโรคการเกษตรดีขึ้นธาตุแข็งไม่ป่วยง่ายด้วยโอเคงั้นก็ขอรับฮัสซันมาเป็นสารพันคนที่ยี่สิบสองใช่ไหมเออคนที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ เอ่อในที่สุดก็ทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ในวันที่หกร้อยโอ้เล่นกันมาหกร้อยวันกันแล้วนะครับก็คือตอนเนี้ยผมได้มีการย้ายตำแหน่งของตัวเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานปิโตรเลียมเนี่ยให้มันขึ้นมาที่บริเวณข้างบนตรงนี้กันแล้วนะครับแล้วก็มีการต่อเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อน้ำทั้งเกี่ยวกับทำการหล่อเลี้ยงในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็เรื่องของตัวน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยเข้ามาที่เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วก็ชั้นข้างบนนี้นะครับก็ได้มีการวางเครื่องไฟฟ้าอีกแบบหนึ่งด้วยก็คือเป็นเครื่องปั่นไฟก๊าซธรรมชาตินะครับคือตอนนี้เรามีก๊าซธรรมชาติแบบว่าค่อนข้างจะเยอะมากก็เลยทำการหยิบมาใช้ในการปั่นพลังงานไฟฟ้าหน่อยกันแล้วกันนะครับคือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีการใช้งานตัวก๊าซธรรมชาตินะครับเก้าสิบกรัมต่อวินาที ผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ แปดร้อย วัตต์นะ แล้วก็จะมีการปล่อยทั้งเรื่องเกี่ยวกับน้ำเน่า แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือจะเหมือนกับในเรื่องของตัวเครื่องปั่นไฟปิโตรเลียมเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าเครื่องปั่นไฟก๊าซธรรมชาติเนี่ย ในเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันจะออกมาในลักษณะของตัวท่อนะ ก็คือต้องมีการต่อเรื่องของตัวท่อก๊าซที่ลำเลียงเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาไม่เหมือนกับตัวเครื่องอันนี้นะครับ คือเครื่องปั่นไฟปิโตรเลียมเนี่ยมันจะมีการปล่อยออกมาเองเลย ก็คืออันนี้ไม่ต้องมีการต่อเรื่องของตัวท่อก๊าซนะครับ อ่าแล้วก็ทีนี้น้ำเน่าพวกนี้ก็จะทำการถูกสูบมาแล้วก็นำไปปั่นอ่าไม่ใช่ไปปั่นสิพูดว่าทำการถูกสูบมาแล้วก็มาใส่เอาไว้ที่ตัวเครื่องตรงนี้ก็คือเครื่องที่เป็นการบำบัดในเรื่องของตัวน้ำเน่านั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้มีคนมาเพิ่มขอคนวิจัยหน่อยนะ อืม ไม่มี <laughs> ในเมื่อไม่มีก็รับสนิทมากันแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้กลับไปข้างล่างกันต่อข้างล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการรื้อถอนออกไปแล้วใช่ไหมในเรื่องของตัวท่อน้ำที่เราไม่ได้มีการใช้งานก็ทำการสั่งรื้อถอนเลยกันแล้วกันนะครับทำการสั่งรื้อถอนบริเวณนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับทำการสั่งรื้อถอนยาวตลอดแนว แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นบริเวณน้ำตรงนี้นะครับ เราก็สั่งให้คนงานเนี่ยทำการเช็ดถูเลยนะทำการสั่งเช็ดถูยาวไป แล้วก็สำหรับแหล่งกักเก็บน้ำมันอันนี้ก็จะมีการก่อสร้างเพื่อทำการผลิตเรื่องของน้ำมันเนี่ยเหมือนกับบ่อที่เราเคยทำกันไปเลยนะครับ ก็คือมีการวางห้องล้อมรอบวางเครื่องกรองเข้าไปเพื่อทำการส่วนเรื่องของก๊าซธรรมชาติเนี่ยออกมาได้ด้วย เออแค่ตรงเนี้ยดูดิสิครับ ผมมีก๊าซธรรมชาติข้างในนี้นะครับสี่สิบกว่ากิโลกรัมเลยนะ <laughs> ในนี้มีก๊าซธรรมชาติแบบค่อนข้างจะหนาแน่นมากเลยนะครับ แสดงว่าเราต้องทำการสูบมันออกมา แล้วก็นำมาใช้ในการผลิตในเรื่องของพลังงานไฟฟ้า หรือไม่ก็เอาไปเก็บเอาไว้ที่อื่นก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ทีนี้เรากลับมาที่เนื้อหาหลักของเรากันดีกว่า นั่นก็คือการจะต้องนำเรื่องของน้ำมันปิโตรเลียมพวกนี้ ต่อให้มันยาวขึ้นมาจนถึงบริเวณจรวดของเราที่ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมีการวางตัวถังออกซิไดซ์ของแข็งเนี่ยหนึ่งถัง แล้วก็จะมีถังเชื้อเพลิงของเหลวอีกสองถังด้วย แล้วก็สำหรับตัวยานวิจัยก็จะเป็นห้าตัวเหมือนเดิมนะครับสามวันผ่านไปตอนนี้ก็ทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเหมือนกับเป็นปั๊มน้ำมันของตัวจรวดนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเชื่อมต่อท่อกันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะลำเลียงเรื่องของตัวน้ำมันปิโตรเลียมจากข้างล่างเนี่ยให้มันขึ้นไปที่บริเวณข้างบนนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อท่อตรงนี้มานะ เพื่อเป็นการแบ่งเรื่องของน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยให้มันขึ้นไปที่จรวดของเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการต่อท่อที่เอ่อไกลใช้เล่นเลยนะ <laughs> ก็คือต่อจากข้างล่างตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นมาจนถึงข้างบนแล้วก็มาทางขวาตรงด้านอ่าตรงจรวดของเราตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าต่อกันไกลมากๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมได้มีการเชื่อมต่อในเรื่องของตัววงจรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือตรงเนี้ยจะใช้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Memory เปิดปิด หรือก็คือตัว Memory Toggle กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าหากว่ามีการรับสัญญาณสีเขียวมาเนี่ย มันก็จะมีการปล่อยสัญญาณสีเขียวออกมาใช่ไหมและทีนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวสวิตช์ท่อน้ำอัตโนมัติที่มันจะมีการรับสัญญาณแบบว่าถ้าหากเป็นสีเขียวเนี่ยมีการปล่อยน้ำถ้าหากเป็นสีแดงเนี่ยก็จะมีการสั่งปิดในเรื่องของตัวน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นสัญญาณสีเขียวเข้ามาแบบเนี้ยก็คือเป็นการสั่งให้ ตัวน้ำมันปิโตรเลียมทำการเดินทางไปทางขวาแล้วก็เข้ามาเติมที่ถังเชื้อเพลิงของเราแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับตอนแรกนี้เราจะเดินทางไปที่ดาวระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรเพื่อทำการสำรวจกันต่อนะครับซึ่งทีเนี้ยผมได้มีการคำนวณไว้แล้วว่าถ้าหากเรามีการวางจรวดแบบนี้เราจำเป็นต้องมีการเติมเชื้อเพลิงนะครับทั้งตัวน้ำมันปิโตรเลียมแล้วก็ตัวแร่ออกซิไดซ์เนี่ยทั้งหมด แปดร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมนะครับก็ได้มีการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการวางถังเชื้อเพลิงที่มากเกินไปอันนี้ต้องมีการตั้งว่าอันนึงเนี่ยต้องเป็นศูนย์กิโลกรัมนะครับก็คือจะมีแค่แปดสิบ อ่า แปดร้อยสามสิบห้า แล้วก็แปดร้อยสามสิบห้าสำหรับตัวถังออกซิไดซ์ของแข็งนะครับโอเค ตอนนี้น้ำมันปิโตรเลียมของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสูบจากข้างล่างพิภพเนี่ยขึ้นมานี่มันต้องใช้เวลากันสักพักหนึ่งนะอ่าตอนนี้น้ำมันปิโตรเลียมก็จะค่อยๆเข้าไปทำการเติมในเรื่องของตัวเชื้อเพลิงกันแล้วนะครับ คือเนื่องจากว่าถังเชื้อเพลิงเหลวเนี่ยสามารถเก็บในเรื่องของปริมาณเชื้อเพลิงเนี่ยได้เต็มที่เลยก็คือ เก้าร้อย กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราใช้แค่แปดร้อยสามสิบห้านะ ก็เลยแค่เติมแค่ถังเดียวก็พอแล้ว อีกถังนึงก็ทำการตั้งเป็นศูนย์กิโลกรัมไว้ แล้วก็จากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าน้ำมันปิโตรเลียมพวกเนี่ยทำการเติมจนเต็มแล้วปุ๊บ มันก็จะวนกลับมาแล้วก็จะมาชนกับเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยต้องมีการตั้งค่าว่าให้เป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันปิโตรเลียมนะครับ อยู่ไหนวะอ่ะเจอแล้วนะครับปิโตรเลียมก็คือถ้าหากว่ามีการตรวจจับเจอปิโตรเลียมแล้วปุ๊บ มันจะมีการส่งสัญญาณสีเขียวออกมา และสีเขียวเนี่ยมันจะมาโดนกับตัวช่องพอร์ต reset ของตัว Memory Toggle ซึ่งก็ทำการสั่งให้ตัวขาออกเนี่ยมันกลับกลายเป็น reset ก็คือกลายเป็นสีแดงเพื่อทำการสั่งปิดในเรื่องของการเติมน้ำมันนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นระบบที่เราสามารถทำการตั้งค่าอัตโนมัติได้อ่ะเห็นไหมครับว่าตอนเนี้ยน้ำมันปิโตรเลียมของเราเนี่ยเติมจนครบแล้วใช่ไหมมันก็จะวนกลับมา แล้วก็ทีนี้ทำการเจอกับเซ็นเซอร์สัญญาณส่งสัญญาณสีเขียว แล้วก็ทำการเปลี่ยนจากเส้นสีเขียวเป็นแดง แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นการสั่งปิดการเติมน้ำมันประมาณนี้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการให้น้ำมันอ่าเนี่ยไม่มีการค้างในเรื่องของตัวท่อนะ แล้วก็จากนั้นนะครับเรายังขาดอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือตัวถังออกซิไดซ์ของแข็งนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับเราจำเป็นต้องมีการเปิดสภาพตรงเนี้ยออกมานะ เพราะว่าอาจจะให้สารพันนะครับทำการนำตัวออกซิไดซ์เนี่ยมันทำการเติมใส่นะ ซึ่งปริมาณเนี่ยจะเท่ากับน้ำมันปิโตรเลียมที่เรามีการสั่งเติมเช่นกันนะครับอาทีนี้เรื่องต่อไปก็คือต้องมีการตั้งค่าให้อาสารพันเนี่ยมีการใช้งานเจ้าตัวหอมคำการอันนี้ ก็ทำการตั้งค่าเกี่ยวกับแผนที่ก่อนกันละกัน แผนที่ดาวไหนดูซิจรวดลำนี้นะครับจะต้องเดินทางไปที่ดาวหินระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ตอนนี้จะเห็นว่าเราเดินทางไปไม่ได้ เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีการใส่เรื่องของตัวแร่ออกซิไดซ์นะทำการเติมเข้าไป เติมเข้าไป แกเติมไปเท่าไหร่เนี่ย แกเติมไป สองพันเจ็ดร้อย เติมไปเพื่อ <laughs> อันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นอาการบั๊กนะครับ ที่มันเติมจนโอเวอร์ตัวเองอ่ะ คือผมขอแค่แปดร้อยสามสิบห้า นะ ไม่ใช่เติมไป สองพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวตบเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้สารพันเติมไป สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ เรียกได้ว่า เอ่อ ล้นกันเลยทีเดียว อ่าทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ก็มีการเติมเยอะจนเกินไปนะ ตอนนี้ก็มีการติ๊กถูกกลับมา แล้วก็มีการเติมออกซิไดซ์เนี่ยไปแบบอ่าแปดร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมแบบเป๊ะๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้แผนที่ของเราเป็นยังไงบ้างอ่าตอนนี้นะครับจรวดของเราก็สามารถเดินทางไปที่ดาวระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรกันได้แล้วนะครับ แสดงว่าเราพร้อมจะออกเดินทางกันแล้วนะ งั้นก็สั่งให้เดวอนที่แบบเป็นนักขับเนี่ยมาทำการใช้งานกันอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับทำการตั้งค่าให้เรียบร้อย แล้วก็สลับตัวออกซิไดซ์ที่เขาหยิบมาเกินเนี่ยเดี๋ยวทำตู้เก็บของสักตู้หนึ่งแล้วก็เก็บในเรื่องของตัวออกซิไดซ์เอาไว้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ทำการเก็บสะพานเรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้เดวอนก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราเรียกได้ว่าพร้อมสำหรับการออกเดินทางขั้นต่อไปก็คือจะเป็นดาวระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับ แต่ว่าผมลืมต่อสายไฟ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้จะมีสวิตช์ที่เราเป็นการสั่งเปิดด้วยมืออยู่แล้วนะครับ โอเค ทำการสั่งเปิดประตูที่มันก็เปิดช้าเหลือเกิน อ่า ระหว่างนี้ก็สั่งให้คนงานนะครับทำการเชื่อมต่อเรื่องกับตัวสายไฟเนี่ยรอไว้ก่อนเลยก็แล้วกันเนอะ อ่า ตอนนี้ก็เลยค่อยๆเปิดมา เปิดมา เปิดมา อย่างช้าๆ โอเค ตอนนี้ในเรื่องของอาผงเลโกลิก็ตกไปข้างล่างนะครับ และทีนี้เราก็มาดูตัวแผนที่ดาว แล้วก็ตอนนี้มีการตั้งค่าว่าให้จรวดลำนี้เดินทางไปที่ดาวหินระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรแล้ว เราก็ทำการสั่งโครงการอวกาศกันได้เลย และนี่จะเป็นการเดินทางที่ไกลขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นการเดินทางเนี่ยทั้งหมด เก้า วันด้วยกันนะครับ แต่ก็มี skill ลดลดเวลาลงมาก็เลยจะเหลือแค่อะไรเนี่ยเอ่อ แปดจุดสอง วันนะครับ โอเค แล้วการสั่งจุดชนวน อ๋อ ลืมกดเพย์ <laughs> โอเค จุดชนวน โอ้ นี่ โอ้โห ความร้อนนี่ผิดกับอะไรนะ ความร้อนนี่ผิดกับตัวไอน้ำมาก <laughs> ดูนี่สิครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ความร้อน สองพันเก้าร้อย องศานะครับ <laughs> ร้อนแบบสะใจกันเลยทีเดียว โอเค ทะยานขึ้นไป ขึ้นไปเลย อ๋อ ก็อย่างว่าอะไรพัง <laughs> อ่านี่นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เก็บในเรื่องของตัวสะพานเทียบจรวดเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือจรวดนะครับ มันจะทำลายเรื่องของตัวสะพานเทียบเนี่ยทิ้งไปเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปิดในเรื่องของสะพานทั้งหมดด้วยนะครับ ไอเราก็มองแต่สะพานของไอห้องนักบินไง <laughs> อ่า ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยปริมาณมหาศาลนะครับทะยานขึ้นไป ขึ้นไป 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 อ่า เราก็ทำการสั่งปิดประตูได้เลยนะครับ แน่นอนว่าประตูหลบภัยเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวสะพานนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการสั่งเปิดเนี่ย มันก็จะสามารถทำลายในเรื่องของประตูเนี่ยทิ้งได้เหมือนกัน แล้วก็สอนนี้เดี๋ยวให้คนงานมาทำการซ่อมแซม แล้วก็ทำการสั่งปิดไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้โจทย์ของเราก็จะต้องใช้เวลาเดินทางกันอีกสักพักหนึ่งเลยใช่ไหมงั้นเราก็สคิปไปตอนที่จรวดของเราเดินทางกลับมาเลยกันแล้วกันนะครับ อื้อหือรู้สึกว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะโชคร้ายกันเหลือเกินนะครับ อ่า ตอนนี้เจ้าของเราก็เดินทางกลับมาแล้ว แต่ว่ามันกลับมาในช่วงเวลาที่มันมีพายุดาวตกพอดิบพอดีเลยนะครับ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยอาจจะมีความลำเค็ญกับการที่ต้องมานั่งซ่อมบันไดกันอีกแล้ว <laughs> โอ้โห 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 โป้ง โอ้โห เรียกได้ว่าต้องซ่อมบันไดกันอีกยาวเหยียด เอ้ย พอแล้ว <laughs> อ่า ตอนนี้จุลของเราก็เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการลงจอดนี่ แล้วก็จะได้รับในเรื่องของตัวแผ่นดิสมานะครับ ซึ่งแผ่นดิสพวกเนี้ย อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ แผ่นดิสจากตัวที่เรามีตัวยานวิจัยเนี่ย เราจะได้มาทั้งหมด สิบ แผ่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่เห็นมาอีก ห้าสิบ เนี่ยเป็นจากการที่เราไปสำรวจจุดที่แบบว่ายังไม่เคยไปทำการสำรวจนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามาดูตัวแผนที่ดาวเนี่ย ตรงนี้นะครับ บริเวณด้านขวาจะเห็นไหม มันจะมีเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกที่ตรงบริเวณวงกลมนะครับ คือเนี่ยเป็นการบอกว่าเออตรงเนี้ยเราได้มีการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือมีการติ๊กถูกนะครับ ซึ่งแต่ละดาวเนี่ยมันจะมีอยู่ ห้า ที่ด้วยกันนะ ก็คือถ้าหากว่ามีการใส่ยานวิจัยเนี่ยไปจนครบ ห้า อัน ก็คือสามารถไปแค่เทคเดียวเนี่ย ก็คือสามารถทำการวิจัยได้ครบทุกจุดเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากถามว่าเราต้องการจะฟาร์มเรื่องของตัวคลังข้อมูลหรือว่าฟาร์มตัวแผ่นดิสอันเนี้ยสามารถทำได้ไหมโดยการไปที่จุดเดิมก็คือสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าจะได้ทีละสิบนะ ก็คือได้ทีละสิบทีละสิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ว่า ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นของแถมที่จากการเราทำการสำรวจในการอ่าสำรวจครั้งแรกประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตอนหลังมาเมื่อกี้นี้ก็ได้มีการทำจรวดอีกลำนึงเนี่ยรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาในการสร้างนานมากก็เลยขอทำการสร้างรอไว้ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับอ่าตอนนี้จรวดของเราก็ทำการลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคดีมาก แล้วก็ว่าเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห พังกระจุยกระจาย <laughs> มันเป็น อันนี้มันเป็น อ่า ให้เราเลือกครับ ระหว่างเรายอมเปิดประตูเพื่อให้อุกกาบาตตกลงมา หรือว่าเราจะยอมปิดประตูเพื่อให้ประตูพัง เพราะฉะนั้นผมเลือกว่าเปิดดีกว่าเยอะเลยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่อดี อ่า เอาเรื่องของตัวเชื้อเพลิงแล้วก็การเดินทางขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอดูแผนที่ดาวก่อนนะ อ่าสำหรับตัวแผนที่ดาวนะครับ ตอนนี้เราสำรวจระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการสำรวจในระยะทาง สี่หมื่น กิโลเมตรนะ ก็คือถ้าหากว่าเราทำการสำรวจระยะทาง สี่หมื่น กิโลเมตรเนี่ย จะต้องปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะครับ เป็น อา หนึ่งพันเก้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ทำการสั่งเปิดสะพานมาเพื่อให้คนงานเนี่ยนำตัวแร่ออกซิไดซ์มาใส่เอาไว้ที่ตัวถังออกซิไดซ์ของแข็งนะครับ แล้วก็สำหรับทางด้านซ้ายล่ะ ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ผมวางแผนไว้แล้วว่าจะให้จรวดลำที่สองของเรานะครับ เดินทางไปที่ดาวระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะ ก็คือดาวดวงนี้นะครับ ถ้าหากเรามาดูองค์ประกอบของดาวเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเหล็กทองแดง หินออบซิเดียน ฟูลารีน แล้วก็ไอโซเลซินนะครับ ซึ่งสองอันล่างเนี่ย มันคือของที่เราต้องหาจากอวกาศเท่านั้น ก็คือเดี๋ยวเราต้องทำการฟาร์มเจ้าสองอันเนี่ยวนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการสั่งให้จรวดลำเนี่ยทำการเดินทางไปนะ พร้อมกับเจ้าสิ่งนี้ด้วย มันคือตัวยานบรรจุ อ่า ตัวยานบรรทุกของแข็งนั่นเองนะครับ มันจะเหมือนกับเป็น cargo bay ที่จะสามารถนำไอเทมกลับมาได้นะครับ ซึ่งนี้ก็มีการวางไว้ถึงสองอันกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อน เจ้าตัว cargo bay นะครับ มันคือสิ่งที่มันจะมีการ เพิ่มน้ำหนักให้กับจรวดเนี่ยค่อนข้างอย่างมหาศาลเลยเรียกได้ว่าใช้พลังงานเยอะมากนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราวางจรวดแบบนี้เนี่ยต้องใช้เชื้อเพลิง หนึ่งพันสามสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับเรียกได้ว่าเกือบจะเท่าจรวดอันขวาที่แบบเดินทางไปที่แบบไกลกว่าถึงสองเท่าตัวกันเลยนะอ่าแล้วก็ตอนนี้ต้องทำการเซตเรื่องของตัวถังเชื้อเพลิงเหลวนะครับว่าฝั่งซ้ายหรือจรวดลำที่สองเนี่ยต้องทำการใส่เชื้อเพลิงไป หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ก็คือจะเป็น เก้าร้อยหนึ่ง ถังกับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัมอีกหนึ่งถังนะครับแล้วก็อันขวาล่ะอันขวาจะเป็น หนึ่งพันเก้าสิบแปด ใช่ไหมนั่นก็คือต้องตั้งเป็น เก้าร้อยหนึ่ง ถังแล้วก็อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อีกหนึ่งถังแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราทำการสั่งเติมน้ำมันกันดีกว่าก็คือจะเป็นวงจรที่เรามีการวางไว้แบบนี้นะครับก็แค่ทำการสั่งสวิตช์ตรงนี้ให้กลายเป็นสีเขียวนะแล้วก็ทำการสั่งปิดสวิตช์ได้เลยครับก็คือเจ้าตัว memory เนี่ยมันมีการเซฟไว้เรียบร้อยแล้วก็คือจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีการส่งสัญญาณสีเขียวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าตัวน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยจะกลับมาที่เซนเซอร์ตัวด้านบนนี้เพื่อเป็นการบอกว่าเออตอนเนี้ยน้ำมันมันเริ่มกลับมาแล้วนะก็ทำการสั่งปิดสวิตช์ได้นะครับ อ่าตอนนี้ตัวน้ำมันปิโตรเลียมของเรานะครับก็เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยเซนเซอร์ก็มีการตรวจจับว่าเออตอนนี้น้ำมันกลับมาแล้วนะก็ทำการส่งสัญญาณสีเขียวไปที่ตรงอ่าพอร์ต reset ของตัว memory toggle ก็ทำการสั่งปิดการเติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคดีมากก็ตอนนี้นะครับก็มีการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยไปจนครบหมดทุกถังเป็นที่เรียบร้อยอ่าทีนี้เรามาดูที่แผนที่ดาวสำหรับจรวดลำแรกนะครับจะเดินทางไปให้ไกลขึ้นก็คือจะเป็นระยะทาง สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับก็จะมีเป็นดาวคาร์บอนทางด้านซ้ายกับดาวน้ำแข็งทางด้านขวาใช่ไหมงั้นก็ไปทางขวาก่อนก็แล้วกันนะอ่ะแล้วก็ทีนี้จรวดอีกลำหนึ่งก็คือจะเป็นจรวดลำที่สองนะครับเดี๋ยวจะทำการตั้งค่าว่าให้เดินทางไปที่ดาวโลหะระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าสามารถเดินทางไปได้แล้วนะอ่ะทีนี้จะเป็นเรื่องของนักบินนะครับตอนนี้เดวอนยังคงอยู่ในจรวดลำแรกนะครับแล้วก็ลำที่สองล่ะตอนนี้ลำที่สองนะครับเราจะให้ใครมาเป็นนักขับดีคือตอนเนี้ยเรามีคนวิจัยอยู่แค่สี่คนแถมมีสองคนไปใหม่ก็เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออีกแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือจะเป็นโลวันนั่นเองโลวันนะครับจะเป็นเรื่องของการวิจัยแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับอาการแบกของการส่งของการสวมสูทแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาอัพในเรื่องของตัวการอาสวมสูทก็คือเป็นเรื่องของการขับจรวดแล้วก็เรื่องของการนำทางจรวดด้วยนะครับดูนี่สิค่าความสุขนี่แกไปทำอะไรมาเนี่ย <laughs> ทำไมความสุขมันน้อยนิดกระจิตเล็กขนาดนี้แล้วเนี่ยอ่ะเราก็ทำการเปลี่ยนหมวกให้เขากันสักหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการสั่งให้อาโลวันเนี่ยเดินทางมาที่หอบังคับการอันที่สองเพื่อทำการสั่งอาเดินทางกันต่อไปนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอเดินทางพร้อมๆกันทั้งสองลำเลยนะอ่าตอนนี้เดี๋ยวเพื่อความไม่ผิดพลาดเหมือนครั้งก่อนเราก็ทำการสั่งปิดตัวสะพานที่เป็นการเติมเรื่องของตัวแร่ออกไซด์เนี่ยเก็บไปก่อนได้เลยนะครับโอเคดีมากเดี๋ยวต่อไปก็คือรอจนกว่าโลวันเนี่ยจะเข้ามาแล้วเราก็ทำการสั่งปิดสะพานเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่แค่ในตัวหอบังคับการอันนี้เท่านั้นนะครับโอเคตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อไม่ต้องรอแล้วมันมีไงมาละนี่ปุ๊บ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 โอ้เข้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับทำการสั่งปิดสะพานโอเคปิดเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ไปทำการเปิดประตูด้านบนได้เลยก็คือเป็นประตูสองบานนี้ที่มีการสร้างแล้วก็ทำการต่อสัญญาณเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการสั่งเปิดมา อ่า ตอนนี้ประตูก็ค่อยๆทำการเปิดออกมา เปิดออกมา เปิดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัว R Space Scanner เนี่ย อันขวาจะเป็น อาร์ หนึ่ง นะ อันซ้ายจะเป็น อาร์ สอง ตามนี้นะครับ โอเค ทำการเปิดให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับ เรามาดูที่แผนที่ดาว เราก็ทำการสั่งปล่อยจรวดเนี่ย พร้อมๆกันทั้งสองอันเลยนะครับ อันลำที่หนึ่ง แล้วก็ลำที่สอง โอเค ทำการสั่งปล่อยไปทั้งคู่เรียบร้อยนะครับ ไหนขอดูภาพกีฬามันๆหน่อยสิ ทำการจุดชนวน โอ้โห นี่ครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิ สองพัน กว่าองศานะครับ เรียกได้ว่าร้อนสะใจกันเลยทีเดียว โอเค โอเค เดินทะยานขึ้นไป ลำขวาก็จะทำการสำรวจต่อนะครับ ลำซ้ายก็จะไปนำในเรื่องของตัวไอเทมที่จะเป็น tier สุดท้ายของเกมนี้กลับมานะครับ นี่ทำการเดินทางไป ตรงนี้เว้นที่พอไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้จะบอกว่าเว้นที่แบบพอดิบพอดีข้ามเส้นเลยนะครับ <laughs> โอ้โห โคตรน่ากลัว อ่า โอเค แล้วก็ อ่า โชคดีนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกประมาณสักกี่วันนะ ลำหนึ่งเนี่ยจะต้องเดินทางไป หก วันนะครับ หรือก็คือ ห้าจุดห้า วันนะ เนื่องจากว่ามี skill แล้วก็ระยะทาง อา สี่หมื่น เนี่ย ก็คือจะเป็น สิบสอง วันนะครับ หรือก็คือ สิบจุดเก้า วัน เนื่องจากว่ามี skill นะ อ่า ตอนนี้เราก็รอกันยาวๆได้เลยครับ อ่า เราก็ทำการสั่งปิดสวิตช์ สั่งปิดสวิตช์ แล้วก็อันนี้ก็ทำการเชื่อมต่อสไปถึงกัน เท่านี้ก็สามารถทำการสั่งใช้งานตอนที่จรวดของเราเนี่ยเดินทางกลับมาได้แล้วนะครับ เออ ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของคนวิจัยนะ ตอนนี้คนวิจัยของเรานะครับ ทั้งสองคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็กำลังทำการเก็บเลเวลโดยการให้มาใช้งานตัวหอดูดาวอยู่นะครับ เพื่อที่จะสำรวจดวงดาวกันต่อไป คือตอนเนี้ยเราสามารถสำรวจดวงดาวได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้กำลังสำรวจดาวระยะทางเอ่อแสนสี่กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปกันหรือเปล่านะ คือตอนนี้นะครับ เหลือดาวที่ต้องสำรวจเนี่ยอีกแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกแค่สี่ดวงก็จะสำรวจครบทุกดวงแล้วนะครับ แล้วการวิจัยล่ะ ตอนนี้การวิจัยนะครับกำลังทำการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับการสันดาปเชื้อเพลิงเย็นอยู่ก็คือจะเป็นจรวดขั้นสุดท้าย นั่นก็คือตัวอาจรวดพลังงานไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับทรัพยากรเป็นในช่วง late game กลับมาก่อนนะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆเลยครับว่าเราจะได้ของกลับมามากน้อยแค่ไหน แล้วก็สามารถทำได้เยอะแค่ไหนด้วย ซึ่งนี้ก็ต้องเล่นกันต่อไปยาวๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอพักก่อนก็แล้วกันเนอะ ใน part นี้ก็ถือว่ามีการสร้างตัวจรวดพลังงานปิโตรเลียม แล้วก็เริ่มมีการปล่อยจรวดที่มีการเก็บในเรื่องของไอเทมเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะได้อะไรกลับมาเนี่ยเดี๋ยว part หน้าเรามาดูกันนะครับสำหรับตอนนี้ไปพักก่อนเนอะอ่ะโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน